สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทราย เจริญปุระขอพูดบ้าง ยกกรณีตัวเองในอดีตเทียบประเด็นกานต์และลูกๆ จากประเด็นร้อนแรงของครอบครัวเสกโลโซที่ตอนนี้ทางด้านเสือและกวาง และกานต์วิภากรผู้เป็นแม่ ได้ออกมาฟาดกันอย่างเดือด และทางด้านเสือและกวางก็ได้ยื่นร้องขอความคุ้มครองต่อศาล และขอให้ส่งแม่ตรวจสุขภาพจิต ในขณะที่กานต์ก็ได้โพสต์ตอบกลับ บอกว่าให้ไปตรวจด้วยกัน ใครกันแน่ที่บ้า เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ แม้กระทั่งนักแสดงสาวทราย เจริญปุระ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว แชร์สรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า นึกถึงตอนแรกที่ต้องพาแม่ไปแอดมิทที่ศรีธัญญา ใช่ค่ะ เสียงสาปส่งเราทั่วทุกสารทิศ เขาก็แม่นะ เขาก็เลี้ยงมา อีอกตัญญู หลงผัวหลงควยอหรือเปล่า ทำแบบนี้คงจะเจริญ ที่ตอนเด็กๆพูดไม่รู้เรื่องแม่ยังทนเราได้ โอ้ยสารพัด แต่เอาจริงๆนะ เพราะเขาเป็นแม่น่ะ เราเลยอยากดูแลให้ดีที่สุด เราคิดว่าถ้าแม่เราป่วยโรคอื่นๆ เป็นมะเร็ง เป็นเบาหวาน ก็ไปฟอกไต เรายินดีจะพาไป และคนก็คงเข้าใจง่ายๆ แต่ถ้าโรคที่เขาเป็นต้องให้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรักษา มันก็ตามนั้น อ่านข่าวแล้วก็เห็นใจ แต่เรื่องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีคนกลางมากำหนดกติกาให้แบบนี้ เราว่าคงพอมีทางออก บางทีลูกบอกเองน่ะ พ่อแม่ไม่มีวันฟังหรอก ไม่ต้องถึงขั้นเชื่อด้วยซ้ำ แค่ฟังยังไม่ฟังเลย ตรวจแล้วหาทางพูดคุย ถ้าต้องคุยกับนักจิต เราว่ายังดีเสียอีก เปิดใจคุยทั้งครอบครัว มีคนมาช่วยประคอง ไม่ต้องหนักไปที่คนใดคนหนึ่ง ทุกคนในสมการนี้มีหัวใจไว้รักไว้เจ็บกันทั้งนั้น เคยอ่านสัมภาษณ์น้องเสือมาบ้าง น้องวุฒิภาวะดีมาก อี คิว ดีน่าชื่นชมมากๆ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ ทั้งนี้บอกเพิ่มเติมว่าเข้าใจที่เสือหาที่อยู่ให้น้องสาวเลย ตอนที่เราโดนหนักๆ เพื่อนหลายคนบอกให้ไปอยู่ด้วย น้องชายคือพร้อมสตาร์ทรถแล้วนะ มันไม่ได้คือไม่ได้จริงๆ พูดกันไปก็เหมือนเดิม เฮ้อ ถ้ามันไม่หนักไม่หนา ลูกไม่อยากหาทางออกแบบนี้หรอกค่ะ มันก็สุดทางกันแล้ว ทนต่อก็คงได้ แต่สุดท้ายมันไม่ได้แก้อะไรเลย ลองทำอะไรสักอย่างยังพอมีหวังกว่า จะบอกว่ากลัวแฟนลูกมาแย่งสมบัติเลยต้องทำแบบนี้ เราว่ามันก็มีหนทางดีๆอีกเยอะนะ ที่พอจะช่วยๆกันดูได้ จริงไม่จริงก็ยังไม่รู้เลย เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้นะคะ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ